สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ พม่านะคะไม่พอใจประเทศไทยกับมาเลเซียอย่างหนัก ที่ส่งแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย หรือพวกที่ลักลอบเข้าประเทศไทยเนี่ยกลับไปยังประเทศของเขา และก็ได้มีองค์กรสิทธิมนุษยชนนะคะที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับว่า แรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ยมีชีวิตที่ลำบาก ตอนนี้กำลังมีกระแสปลุกปั่น ข่าวปลอมเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว จึงทำให้แรงงานพวกนี้มีความเป็นอยู่ที่ลำบากขึ้น หวาดกลัว นะคะ โดยที่องค์กรสิทธิมนุษยชนไม่เคยถามเลยว่าสาเหตุอะไรทำไมคนไทยบางกลุ่มเริ่มรังเกียจพม่า แล้วองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยเคยออกมารับผิดชอบกับชีวิตของคนที่สูญเสียด้วยฝีมือของต่างด้าวมั่งไหมคะ ฆ่าข่มขืนกระทำชำเราเด็ก ปล้น ฆ่าปล้น ขายสิ่งเสพติด ลักลอบ ขน คนชาติเดียวกันเข้าประเทศ แล้วยังนะคะ แล้วยังล่วงละเมิดต่อสถาบันสูงสุดของชาติ คุณจะเก็บไว้ทำพ่อเหรอ ต่างด้าวพวกนี้ไม่รู้จักบุญคุณค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง be nice จริงค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการแรงงานอย่างมาก พวกคุณต้องการเงิน ประเทศไทยมีงาน มันก็ถูกแล้ว แต่คุณเข้ามา คุณต้องทำตามกฎระเบียบที่ประเทศไทยวางไว้ ไม่ใช่ ลักลอบทำอาชีพต้องห้าม ลักลอบเข้าประเทศ ลักลอบขายน้ำกระท่อม ขายยาเสพติด ขายสิ่งมึนเมาในสิ่งที่พวกคุณไม่สามารถทำได้ 3-4 ปีเช่นเดียวกันค่ะ พม่า ลาว เขมร สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยเป็นอย่างหนัก มีการด่ากัน ทะเลาะกัน ให้ร้ายกัน โดยที่ตัวเองเนี่ยก็ยังพึ่งพาประเทศไทย ยังยืมจมูกประเทศไทยหายใจ จะเก็บไว้ทำพ่อเหรอคะ อย่าดีแต่เห่าค่ะ องค์กรสิทธิมนุษยชน คุณอย่าดีแต่เห่า ออกมารับผิดชอบในการกระทำของแรงงานต่างด้าวด้วย นะคะ สิ่งที่คุณ ควรยุ่ง คุณกลับไม่ยุ่ง คุณมีสิทธิ์อะไรไปเรียกร้อง 112 คุณมีสิทธิ์อะไรไปพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณเป็นผู้ อาศัยเป็นปรสิต ที่หนีร้อนหนีความลำบากมาพึ่งประเทศไทย ประเทศไทยไม่ได้ไปพึ่งคุณนะคุณ ถ้าไม่มีแรงงานชนชาติพม่า เราก็ยังมีประเทศอื่น ที่เขาอยากจะเข้ามาทำมาหาเป็นแรงงานในประเทศไทย นะคะ อย่าพูดเอาแต่ดีให้กับต่างด้าว ถามถึงปัญหาลึกๆด้วย ว่าต่างด้าวทำเหี้ยอะไรให้คนไทยรังเกียจ ไม่มีหรอกค่ะที่ข่าวปลอม มีแต่ข่าวจริง การบูลลี่ มีค่ะบูลลี่ แต่มันก็มีทุกประเทศไม่ใช่มีแค่ประเทศไทย อย่างเช่น คนในอเมริกาเนี่ยคนเอเชียมาอยู่ในอเมริกา มีทั้งการบูลลี่ การทำร้ายโดยที่คนเอเชียไม่ได้ไปทำอะไรให้ การเลือกปฏิบัติมีเกือบทุกประเทศนะคะ อย่าจ้องแต่ที่แต่ประเทศไทย เราไม่ใช่ขี้ข้าของ NGO เราไม่ใช่ขี้ข้าของสิทธิมนุษยชน ถ้าคุณพูดมากเชื่อเถอะว่าคนไทยจะลุกฮือกระทืบปากสิทธิมนุษยชนอย่างพวกคุณ ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ